ทำไม visualization ที่แย่หรือไม่ค่อยดีเนี่ยทำให้คนเข้าใจผิดได้ visualization ครับผมไม่ได้มีแค่ไว้ให้มันดูสวยอย่างเดียวเนาะแต่มันมีพลังในการกำหนดวิธีที่คนจะตีความข้อมูลได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราออกแบบไม่ดีใช่ป่ะออกแบบพลาดคนอาจจะเข้าใจผิดได้ง่ายมากตัวอย่างเช่นครับผมกราฟแท่งที่สเกลแกนเริ่มต้นที่ 90 แทนที่จะเริ่มต้นด้วย0ใช่ป่ะผลก็คือความต่างเล็กๆตรงเนี้ยมันต่างกันเยอะมากเลยนะคนตีความผิดได้เลยคนดูอาจจะคิดว่ายอดขายพุ่งหรือว่าร่วงแรงทั้งที่จริงๆแล้วมันต่างกันแค่นิดเดียวอีกกรณีครับผมคือการใช้สีที่ตีความได้ยากเนาะเช่นใช้สีแดงกับสีเขียวในข้อมูลสำคัญโดยไม่คิดถึงคนที่เขาเป็น color blind ตาบอดสีสุดท้ายครับผมคนบางกลุ่มจะตีความผิดเพราะว่ามองข้อมูลไม่ได้ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นครับผม visualization ที่ดีครับต้องซื่อสัตย์กับข้อมูลต้องแบบแฟร์กับข้อมูลหน่อยเลือกสเกลแล้วก็รูปแบบที่สื่อสารความจริงครับผมไม่ใช่บิดเบือนมันเนาะจำเอาไว้ครับผมว่ากราฟที่มันสวยเนี่ยแต่ทำให้คนเข้าใจผิดมันอันตรายยิ่งกว่ากราฟที่มันไม่สวยด้วยซ้ำเนาะถ้าคลิปนี้ครับช่วยให้เข้าใจการออกแบบ visualization ได้ดีมากขึ้นเนาะกดถูกใจเอาไว้แล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะผมเดี๋ยวผมจะหาเวลามาเล่าให้ฟังว่าหลัก3ข้อที่ทำให้ visualization มันน่าเชื่อถือคืออะไร